เชื่อว่าในวันนี้นะคะ พวกเราคนไทยคงจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักกับเจ้าน้ำหวานสีสันสดใสแบบนี้นะคะ ที่มีโลโก้เป็นเด็กผู้ชายใส่เอี๊ยมแล้วก็ใส่กางเกงสีฟ้าหน้าตาดูมีความสุขเป็นสัญลักษณ์นี้นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงตำนาน หกสิบห้า ปีของ Hale's Blue Boy นะคะ ว่าเขามีที่มาแล้วก็ที่ไปอย่างไรบ้าง ตลอด หกสิบห้า ปีที่อยู่คู่คนไทยมานะคะ ต้องบอกว่า Hale's Blue Boys มาจนถึงวันนี้เนี่ยก็ยังคงเสน่ห์แล้วก็ยังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เราอาจจะมองจากภายนอกว่าเขาเป็นน้ำหวานหน้าตาธรรมดาธรรมดา ดูแล้วเหมือนจะไม่ได้ทำการตลาดอะไรที่หวือหวานะคะ แต่ว่าถ้าไปดูจากงบประมาณรายได้ของบริษัทเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ารายได้รวมของบริษัท Hale's Trading นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของ Hale's Blue Boys เนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยสิบแปด ล้านบาทนะคะ แล้วก็มีกำไรอยู่ที่ เก้าร้อยสี่ ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ Hale's Blue Boy ทุกวันนี้เนี่ยยังถูกส่งออกไปในหลายๆประเทศด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในโซนของอเมริกา ยุโรป จีน อินเดียนะคะ ซึ่งมีธงหลักในการนำเสนอสินค้าว่าเขาเป็น number one syrup in Thailand ฟังถึงแบบนี้แล้วนะคะ ทิพย์เชื่อว่าน่าจะมีบทเรียนทางการตลาดให้กับพวกเราเนี่ยได้เรียนรู้จากเจ้า Product สุดคลาสสิกตัวนี้ได้อย่างแน่นอนนะคะ และนี่คือเรื่องราวที่ Marketing Lunch ในตอนนี้ค่ะ ทิพย์จะพาทุกท่านเนี่ยไปพบกับเคล็ดลับนะคะ แล้วก็เบื้องหลังการเติบโตที่ทำให้ Hale's Blue Boy สามารถอยู่คู่คนไทยแล้วก็มัดใจผู้บริโภคมาได้จนถึงปัจจุบันนี้กันนะคะ ย้อนกลับไปในจุดเริ่มต้นนะคะ ต้องบอกว่าแบรนด์ Hale's Blue Boy เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ธุรกิจครอบครัวของคนจีนนะคะ ผู้ก่อตั้ง สี่ คนนะคะ ตระกูลพัฒนาอเนกเนี่ยเข้ามาในเมืองไทย แล้วก็มาเริ่มต้นทำธุรกิจนะคะ จากเดิมทีที่ทำธุรกิจโชห่วยค่ะ ก็เริ่มจะเห็นว่ามีความต้องการในตลาดที่เป็นตลาดของน้ำหวานนะคะ ซึ่งก็เลยมีการทำสูตรน้ำหวานเนี่ยเอามาวางขายในร้าน ผลปรากฏว่าขายดิบขายดีอย่างมากเลยนะคะ ก็เลยมีการผันตัวเองมาเป็นผู้ผลิตน้ำหวานนะคะ จนเกิดเป็นแบรนด์ Hale's Blue Boy ขึ้นมานะคะ ทีนี้ต้องบอกว่าการทำ branding สมัยก่อนเนี่ยไม่ได้เหมือนสมัยนี้นะคะ คนสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่เขาเจอโอกาสทางธุรกิจเนี่ยเขาก็จะผลิตสินค้าแล้วก็ขายสินค้านะคะ แต่การสร้างแบรนด์เนี่ยต้องบอกว่า Hale's Blue Boy มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนมากๆตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะคะ ก็เลยมีการออกแบบโลโก้ขึ้นมานะคะ โดยใช้รูปเด็กผู้ชายที่ใส่เอี๊ยมแล้วก็ใส่กางเกงสีฟ้านี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็คือเป็นตัวแทนของคนที่เป็นคนใช้แรงงานหรือว่า blue collar นะคะ ความหมายที่ซ่อนอยู่ก็คือว่าเป็นน้ำหวานที่ราคาไม่แพง ใครที่หยิบดื่มก็จะสามารถสดชื่นชื่นใจได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายในราคาที่สูงจนเกินไปนะคะ ส่วนคำว่า Hale ค่ะ H A L E เนี่ย ถ้าเราแปลตรงๆจากภาษาอังกฤษมันก็คือคำว่ากระปรี้กระเปร่าสดชื่นนะคะ Hale's Blue Boy ก็น่าจะหมายถึงความสดชื่นของเด็กผู้ชายคนนี้นะคะ ที่เป็นเด็กผู้ชายที่อยู่หน้าขวดโลโก้เนี้ยแหละนะคะ แต่ความโดดเด่นอีกเรื่องหนึ่งที่กลายเป็นภาพจำที่ทำให้ใครๆเนี่ยเลียนแบบ Hale's Blue Boys ได้ยากมากๆนะคะ ก็เพราะว่า ณวันที่ Hale's Blue Boy เกิดขึ้นมาเนี่ยสมัยนั้นยังไม่ได้มีคอมพิวเตอร์เหมือนในสมัยนี้นะคะดังนั้นการทำโลโก้ในยุคนั้นเนี่ยจะต้องใช้การแกะสลักนะคะซึ่งเป็นการแกะสลักด้วยบล็อกไม้นะคะจากมือเนี่ยแหละก็เลยทำให้เจ้าตัวฟอนต์กับโลโก้นี้เนี่ยมันมีความสวยงามที่เป็นเอกลักษณ์ unique นะคะแล้วก็ลอกเลียนแบบได้ยากด้วยนะคะปัจจุบันนี้นะคะ Hale's Blue Boy ที่เรารู้จักกันดีเนี่ยมีอยู่ถึงเก้ารสชาติด้วยกันค่ะตั้งแต่รสสละนะคะครีมโซดาสับปะรดองุ่นสตรอเบอรี่แคนตาลูปนะคะรสซาสีนะคะรสมะลิแล้วก็กุหลาบด้วยนะคะซึ่งนอกจากน้ำหวานสุดเข้มข้นแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่ง Product ที่หลายๆท่านอาจจะไม่รู้นะคะแต่ว่าเขามีน้ำตาลก้อนจำหน่ายด้วยนะคะทำธุรกิจมา หกสิบห้า ปีนะคะสองธุรกิจนี้นะคะน้ำตาลก้อนแล้วก็น้ำหวานสุดเข้มข้นตัวนี้เนี่ยไม่เพียงจะได้รับความนิยมแค่ในระดับของครัวเรือนนะคะแต่ว่าก็ยังขายดีไปจนถึงร้านค้าคาเฟ่ต่างๆอย่างมากมายนะคะเพราะว่าความโดดเด่นของ Hale's Blue Boy ก็คือว่าสามารถจะเอาไปประยุกต์ในการทำขนมแล้วก็ของหวานได้สารพัดเลยนะคะตั้งแต่เมนูพื้นๆอย่างน้ำแข็งใสทับทิมกรอบก็ทำได้นะคะไปจนถึงขนมหวานที่เป็นระดับ luxury นะคะหรือว่าแม้กระทั่งค็อกเทลต่างๆก็สามารถจะนำไปผสมผสานได้อย่างลงตัวนะคะซึ่งก็เลยทำให้ Hale's Blue Boy เองเนี่ยสามารถจะจับกลุ่มตลาดลูกค้าได้กว้างมากๆนะคะเรียกได้ว่าแทบจะทุกเพศทุกวัยเลยจริงๆนะคะทีนี้ต้องมาดูกันว่าเอ๊ะแล้วไม่มีคู่แข่งเลยเหรออยู่มา หกสิบห้า ปีนะคะบางท่านอาจจะบอกว่าสินค้าก็ดูไม่ได้มีความ complicate หรือว่าซับซ้อนอะไรนะคะจริงๆถามว่า Hale's Blue Boy เนี่ยมีคู่แข่งไหมก็ต้องบอกว่ามีคู่แข่งที่พยายามจะเข้ามาแชร์ส่วนแบ่งการตลาดอยู่มากมายเลยนะคะถ้าเราไปสังเกตในตลาดเนี่ยก็มีอีกหลายแบรนด์เลยโดยเฉพาะนะคะวิธีสังเกตคือแบรนด์ที่ลงท้ายด้วยคำว่า boy นะคะไม่ว่าจะเป็น Sunny Boy Candy Boy Horn Boy นะคะแล้วก็ยังมีเอ่อ Hello Boy ด้วยนะคะซึ่งแต่ละเจ้าเองก็มีวิธีการทำธุรกิจที่แตกต่างกันไปนะคะแล้วก็พยายามจะเข้ามาสร้างสีสันแล้วก็เข้ามากินส่วนแบ่งการตลาดของตลาดน้ำหวานนี้ด้วยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะย้อนกลับมาดูที่กลยุทธ์การตลาดของ Hale's Blue Boy กันนะคะว่าอะไรนะที่ทำให้ Hale's Blue Boy เนี่ยยังสามารถคงยอดขาย สามพัน กว่าล้านบาทได้จนถึงปัจจุบันนี้นะคะอย่างแรกเลยนะคะซึ่งสำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของการควบคุมคุณภาพนะคะต้องบอกว่าจริงๆแล้วมีคำพูดหนึ่งนะคะคุณดำรงพัฒนาอเนกซึ่งเป็นผู้จัดการทั่วไปของบริษัท Hale's Trading ประเทศไทยนะคะเคยพูดประโยคหนึ่งไว้ค่ะเขาบอกว่าคุณภาพสินค้าเนี่ยถือเป็นเลือดเนื้อเป็นชีวิตและเป็นหัวใจของ Hale's Blue Boy นะคะดังนั้นเนี่ยเขาจึงให้ความสำคัญกับเรื่องของความสะอาดปลอดภัยในการผลิตนะคะวัตถุดิบต่างๆต้องเลือกอย่างดีที่สุดโรงงานทุกโรงงานจะต้องมาตรฐาน จี เอ็ม พี มีการส่งน้ำหวานแล้วก็น้ำที่ใช้เนี่ยไปตรวจสารปนเปื้อนที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์อย่างถูกต้องอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะรวมถึงการเลือกใช้ขวดแก้วนะคะอย่างขวดแก้วทรงสูงขนาดเจ็ดร้อยสิบมิลลิลิตรนี้เนี่ยก็ เป็นสิ่งที่ถูกออกแบบมาอย่างตั้งใจนะคะ เพราะว่ามีการทดสอบแล้วว่าการใช้ขวดแก้วแบบนี้ถึงแม้ว่าต้นทุนจะสูงแล้วก็น้ำหนักเยอะเนี่ยนะคะ แต่ก็จะช่วยให้สามารถเก็บน้ำหวานไว้ได้นะคะ อย่างน้อยๆ สองถึงห้า ปีนะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากการใช้ขวดพลาสติก ซึ่งจะทำให้เก็บน้ำหวานได้แค่ หนึ่ง ปีนะคะ อันนี้ไม่ใช่สิ่งที่พูดลอยๆนะคะ แต่ว่ามีการทดสอบไปแล้วว่าถ้าเกิดใช้ขวดพลาสติกเนี่ย ออกซิเจนจะสามารถซึมผ่านขวดพลาสติกเข้าไปได้ แล้วก็ไปทำปฏิกิริยากับเจ้าน้ำหวานหรือว่าน้ำเชื่อมที่อยู่ภายในขวดนะคะ แล้วก็จะส่งผลต่อเรื่องรสชาติด้วย อันนี้คือเรื่องแรกก็คือเรื่องคุณภาพนะคะ อันที่สองนะคะ ถ้าเราดูตลาดที่ Hale's Blue Boy ครองตลาดอยู่ในปัจจุบันนี้เนี่ย ก็จะเห็นว่าเป็นตลาดที่เป็นตลาดแมสนะคะ เน้นการเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคให้กับครัวเรือนหรือว่าครอบครัวนะคะ แน่นอนค่ะ กำไรต่อขวดเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำนะคะ ก็เลยทำให้หลายๆธุรกิจเนี่ยเลือกที่จะไม่สู้ในสนามนี้ แต่ว่าไปสู้ในสนามอื่นๆ หรือว่าตลาดอุตสาหกรรมแทนนะคะ ก็เลยทำให้ Hale's Blue Boy เนี่ยสามารถจะครองตำแหน่งทางการตลาดมา แล้วก็รักษาสถานภาพความเป็นเจ้าตลาดได้อย่างยาวนานนะคะ อันที่สามนะคะ ซึ่งทิปว่าน่าสนใจมากๆ ก็คือปรัชญาการทำธุรกิจของตระกูลพัฒนาอเนกนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นบทสัมภาษณ์ของคุณประยุทธ์พัฒนาอเนกนะคะ ทายาทรุ่นสองเนี่ยเคยพูดถึงเรื่องนี้เอาไว้บอกว่า Hale's Blue Boy เองเนี่ยเป็นครอบครัวที่ conservative มากๆนะคะ เป็นตัวอย่างของครอบครัวเชื้อสายจีนที่ทำงานแบบอดออม เน้นความปลอดภัยนะคะ เน้นการเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ไม่ ไม่เน้นการกู้หนี้ยืมสินมาเร่งขยายธุรกิจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะทำเฉพาะในสิ่งที่เขาถนัดเท่านั้น แล้วก็ทำเฉพาะในสิ่งที่ดีเท่านั้น แล้วก็เน้นการพัฒนาเติบโตไปอย่างเรื่อยๆนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นปรัชญาการทำธุรกิจของ Hale's Blue Boy นะคะ จะเห็นได้ว่า สาม เรื่องนี้น่าสนใจมากๆนะคะ คุณภาพสินค้า คุณภาพบรรจุภัณฑ์นะคะ สอง เรื่องของตำแหน่งทางการตลาด เลือกแข่งในตลาดที่เราถนัดนะคะ แล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับตลาดที่เราไม่ได้มีความคุ้นชิน รวมถึงเรื่องที่สามก็คือปรัชญาในการเติบโตที่เน้นการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ไม่เน้นหวือหวานั่นเองนะคะ เชื่อว่านี่ก็น่าจะเป็นเคล็ดลับที่ทำให้ Hale's Blue Boy เนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวนะคะ สามารถจะเติบโตขึ้นมาได้ในทุกสภาพเศรษฐกิจ แล้วก็อยู่คู่คนไทยมาต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดยังไงกับ Hale's Blue Boy นะคะ ชอบรสชาติไหนหรือว่าคิดยังไงกับเนื้อหานี้ก็สามารถจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ในรายการ Marketing Lunch ค่ะ